ถ่ายคลิปกินของเปรี้ยวไหม
ถ่ายคลิปกินของเปรี้ยว งั้นวันนี้เราจะไปรีวิวของเปรี้ยวกันครับผมทุกคน เจ้าของร้านโกหกผม
เนี่ยพี่ว่าแล้ว
เปรี้ยวเลยอ่ะนี่มะขามอ่อนครับพี่น้องไป ทำหน้านิ่งด้วย ไม่เสือมาแล้ว ไม่เสือมาแล้วอร่อยเฉยอร่อยเฉยอร่อยเฉย
พี่เสือพี่
ฮะ เอาถ่ายคลิปเหรอ
ใช่ช่วงนี้เราทำงานแพ็คของกันทั้งวันเลยอะหน้าตาเรามันไม่สดชื่นเลยอะพี่
เออจริงเหมือนคนหลับตลอดเวลาเลย
จริงเราไปหาถ่ายคลิปกินของเปรี้ยวไหม
ถ่ายคลิปกินของเปรี้ยว
ใช่พี่ให้มันตื่นๆหน่อยเนี่ยอ่ะเปิดคลิปเลย
เปิดคลิปเลยเหรอ
ใช่พี่
เอาเว้ยไม่ได้ไม่โอเคถ่ายคลิปของเปรี้ยวสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนวันนี้ครับจะไปหาของเปรี้ยวมากินนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผมท้อง <laughs> อยากกินให้มันตื่น
ใช่
ของเปรี้ยวเอาแบบเปรี้ยวสุดๆเลยใช่ไหม
ใช่พี่
งั้นวันนี้เราจะไปรีวิวของเปรี้ยวกันครับผมทุกคนนะก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์คลิปนี้แล้วกดคอมเมนต์คลิปนี้นะครับเพื่อช่วยเปิดการมองเห็นให้พี่เสือหน่อยนะครับนะเพราะว่าตอนนี้พี่เสือโดนปิดกั้นมากๆเลยนะครับและใครที่ไม่แจ้งเตือนนะครับให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์คลิปพี่เสือนะครับประมาณสัก 6-7 คลิปแล้วก็กดไลค์นะครับเดี๋ยวมันจะเริ่มกลับไปขึ้นฟีดทุกคนนะครับโอเควันนี้นะครับเราจะไปตามหาผลไม้เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหรืออะไรก็ได้ที่มันเปรี้ยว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 นะครับผมมาลองกินดูแล้วเพิ่มความสนุกเข้าไปคือทำหน้านิ่ง ได้หรือเปล่า โอเคป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปตามหานะครับผมใครสนใจเยลลี่ก็ใน TikTok ช่องพี่เสือนะไปอันนี้ก็จะเป็นแบบกล่องพัสดุที่เขาตีกลับ เยอะมากนะทำอะไรไม่ได้นอกจากขายเศษกระดาษโอเคไปทุกคนไปตามหาผลไม้กันมีหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยอ้าวไม่มีนะ <laughs> เตนมาแล้วครับผมสำหรับผลไม้เปรี้ยวนะครับคนนะที่พี่เสือไปสรรหามานะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอันแรกนะครับผมนั่นก็คือมะม่วงเบานี่นะครับผมมะม่วงเบานะตัวนี้เป็นมะม่วงเบานะก็คือมันไม่หนักอ่ะคือปล่อยก็คือหล่นเลยใช่ไหม
ไปแล้วสมองมัน
โอเคมะม่วงเบานะครับผมอันที่สองก็คือมะยมตัวนี้นะเป็นมะยมนะครับมะยมบ้านเพราะมะยมป่าไม่มีนะครับอุ้ยมีเน่าด้วยทุกคนถ้าเน่านี่กินได้ไหม
ทิ้งไหม
ไม่อร่อย มันเน่านะครับมีมะยมแล้วก็มีพุทราครับผมเขาบอกว่าพุทราเปรี้ยวเหรอมันเป็นพุทราบ้านนะเป็นพุทราแบบบ้านๆอ่ะมันจะมีความเปรี้ยวนะครับเขาบอกว่ามันเปรี้ยวนะตัวนี้เป็นพุทราครับผมมะขามอันนี้เรียกมะขามอะไร
มะขามเป
มะขามแปร
ไม่น่าใช่นะ
บ้านเขาเรียกมะขามอะไรกันคอมเมนต์ดูนะทุกคนมะขามนะเรียกมะขามอ่อนมะขามอ่อนนะตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีนี่ครับตะลิงปิงนะครับผมทุกคนตัวนี้ตะลิงปิงเนี่ยเขาบอกว่าเปรี้ยวมากพี่เสือไม่เคยกินนะเดี๋ยววันนี้ลองนะตะลิงปิงก็จะมีเม็ดใหญ่เม็ดน้อยนะครับผมเม็ดน้อยทำไมมันนุ่มนิ่มจังเลยอ่ะมีแบบแข็งๆนิ่มๆด้วยนะมีหลายอันนั้นจะโดนแดดมาหรือเปล่านะตัวนี้นะครับผมซื้อมาถุงละ50 บาทนะมะม่วงเบาตัวนี้นะได้10 ลูกเนี่ย60นะครับผมรวมคลิปนี้นะครับเป็น50 100 200 260 บาทครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเริ่มชิมกันดูนะรีวิวแต่ละอันนะครับแต่เราจะไปลองกินดูครับว่าอันไหนเนี่ยเราจะหน้านิ่งได้นานที่สุดทุกคนช่วยกันจับเวลานะโอเคไหม ไปแรกเลยเอาอะไรดีบอย
เอาอันนั้นก่อนพี่พุทราพี่เบาๆก่อน
พุทราไปครับผมขอเทน้ำจิ้มลงไปนี้เลยนะ เทเลยนะนี่นี่ป้า ป้า ป้า
ปื๊ด
พุทรานะผมก็ไม่เคยกินพุทราเปรี้ยวนะลองดูครับผมนี่พุทรานะ
มี น่าจะฝาดด้วยป่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่ามันน่าจะเปรี้ยวๆฝาดๆนะ
เดี๋ยวลองไปจิ้มดูก่อนลองไปจิ้มลองไปจิ้มลองกินแบบเฉยๆดูก่อน เจ้าของร้านโกหกผม
ไงพี่หวานเหรอ
เปรี้ยวเลยอ่ะ
จืดไหม
ไม่จืด มีความหวานฝาดไม่เปรี้ยวเลยบอกถามว่าพี่ขออันเปรี้ยวๆหน่อยมันจะเปรี้ยวเหรอพี่พุทราอุ้ยเป็นเปรี้ยวเป็นพุทราบ้านบ้านพี่เดี๋ยวไม่ใช่บ้านผม
รสชาติ
<laughs> ไปงั้นเดี๋ยวลองจิ้มดูทีไม่เปรี้ยวมันจะเป็นยังไงโอ้โห
ไม่เปรี้ยวจริง
ไม่เปรี้ยวจริงๆต่อไปอะไรดีอะมะขามหรือมะยม
ๆผมว่ามะขามดีกว่า
มะขามดูดีนะบางอันมันเน่านี่มะขามอ่อนครับพี่น้องไป มันเปรี้ยว
งานนิ่งจัดงานนิ่งจัดตาขึงตาขึง <laughs> สิงตาน้อยใส่คนดู
เปรี้ยว
กี่ประการ <laughs> น้ำลายแตก
ว้าว โอ้ยเปรี้ยวอยู่นะเปรี้ยวเปรี้ยวแต่ก็ทำหน้านิ่งได้อยู่นะ อันนี้ยังมีประวัติเว้ยไม่รู้ใครเป็นเหมือนพี่บ้างไหมสมัยเด็กอายุแบบประถม
ปีนต้นมะขาม
วันเสาร์อาทิตย์บ้านพี่ขายไส้กรอกใช่ไหมบอยวันเสาร์อาทิตย์จะต้องทำงานก่อนถึงจะไปเล่นได้โอ้ยมาถึงแม่ไปตลาดกลับมารีบเสียบลูกชิ้นเขาจะแบ่งหน้าที่กันให้เสียบลูกชิ้นเสียบลูกชิ้นเสร็จแม่จะให้เงิน20 บาทอันนี้เยอะแล้วนะ20อ่ะบางทีเมื่อก่อนแล้วเด็กกว่านั้นก็10 บาทอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนั้นได้20เราเป็นหัวโจกเด็กในหมู่บ้านหัวหน้าแก๊งอะไรเงี้ยได้20 บาทไปแล้วครับวิ่งเข้าร้านค้าเอ็งว่าพี่ซื้ออะไร
หนังกระติก
ไม่ใช่พี่ซื้อรสดี
อ๋อ
ซื้อรสดี1 ซองไปเลยครับป่าหลังบ้านไปปีนต้นมะขาม
<laughs>
นั่งกินมันต้นเลยเฉยทั้งวันอ่ะโอ้ยอร่อยแบบเป็น feel ที่แบบสนุกอ่ะพาเพื่อนพาอะไรไปปีนต้นวู้อย่างสูงอะต้นมะขามใหญ่นะเป็นมะขามอ่อนอย่างนี้แหละนะรสดี3 บาท กินกับมะขามโคตรแซ่บนะไม่จะเป็นพริกเกลือนะเป็นรสดีอ่ะ
ใช่ใช่รสดี
จิ้มกระถุงเลยเมื่อก่อนรสดีห่อละ3 บาทนะไปต่อทีนี้ไปทุกคนดูมาแล้วเราจะกินแบบหน้าปกตินะ ดู เว้ยครับน้อง มะขาม มะขามเปรี้ยวเขาไปทำอะไรบ้าง
<laughs>
เขาไปทำอะไรบ้างมะขามเปรี้ยว
ก็ไปตำปะ
ตำ
ใช่ใช่ตำมะขามอะไรเงี้ย
โอ้โหแกตื่นได้ดีเลยจากตาหลับๆนะ อ๋อ โอ้เปรี้ยวไปต่อไปเอาเป็นมะม่วงเบาไหม
ได้พี่
ไปนะครับผมมะม่วงเบาเราจะทำหน้านิ่งนะไปครับ
เป็นไงไม่เปรี้ยวเท่ามะขามด้วยซ้ำมั้งนะ
มะขามเปรี้ยวว่ะ
ใช่
แต่อันนี้ก็เปรี้ยว
<laughs>
มาเดี๋ยวเราไปจิ้มบ้างเปรี้ยวนะเปรี้ยวเปรี้ยวสูสีกันเลยสูสีกันนี่ครับผม มันจะมีเสียงยับๆหน่อยนะเพราะมันเปรี้ยว ถ้าเป็นอันนี้นะน้ำปลาหวานเนาะครับผมพริกเกลือ ส้ม เอาให้หมดเอาให้หมดลูกหนึ่ง หอมมาก มะม่วงนะมีความกรอบเมื่อกี้กัดโดนเม็ดมันไม่ขมนะ
มันเป็นอ่อน
มะม่วงเนี่ยฮะถ้าไม่พริกเกลือต้องเป็นน้ำปลาหวานบอกเลยว่าแซ่บคักนะครับผมเป็นมะม่วงเบานะแต่เปรี้ยวไม่เบาเลยต่อไปเอาเป็นมะยมแล้วกันนะมะยมนะครับผมอุ้ยมะยมไม่ได้กินนานมากเมื่อก่อนพี่กินมันเป็นลูกสีเหลืองนะถ้าจำไม่ผิด
ใช่พี่อันนี้มันเล็กอยู่แบบมันยังไม่สุกมากอะ
หรอ บางทีเขาก็จะไปทำเมนูเชื่อมเสียบไม้ขายตำมะยมมะยมจิ้มพริกเกลือประมาณนั้นนะครับไปลองไปกินดูแบบไม่มีจิ้มดู เปรี้ยวแต่ว่ารู้สึกว่าเบากว่ามะม่วงกับมะขามเบากว่านะลองไปจิ้มดู
ถึงมะยมดอง
อันนี้เปรี้ยวแบบว่าทนได้นะถ้านับจากอันที่เปรี้ยวนะตอนนี้มะยมมันน้อยสุดอันนี้ไม่นับอันนี้ไม่เปรี้ยวเลยพุทราต่อไปตะลิงปิงเราจะไปชิมนะพี่เสือไม่เคยกินตะลิงปิงมาก่อนนะวันนี้จะลองกินตะลิงปิงทำไมมันถึงชื่อตะลิงปิงอะลูกมันเหมือนมะละกอน้อยอะหรือเขาทำเป็นมะละกอได้ไหมเอาไปแบบ ไปเราจะไปลองดูขอลูกเล็กได้ไหมลูกเล็กก่อนลูกเล็กก่อนต้นเป็นไงบอยรู้ไหม
คล้ายๆต้นมะยมปะแล้วมันมีลูกออกตามต้น
อ๋อ
ตามลำต้นใหญ่เลย
ไปเราลองดูทำหน้านิ่งด้วย อ่อน เป็นไงล่ะลูกเล็กไงลูกใหญ่ผมจิ้มไม่ดูผมจะทำหน้านิ่งให้ดูนะมาวัดกันไหนใครกินตะลิงปิงแล้วไม่เปรี้ยวเท่าผมมาบอกได้เลยผมอะเป็นคนที่กินเปรี้ยวเก่งที่สุดในประเทศไทยครับไปครับลองดู ก็ไม่เห็นเปรี้ยวนะ ไม่เปรี้ยว เปรี้ยวเฮ้ยแต่อร่อยว่ะบอย ไปอีกเม็ดอ่ะ
น้ำมันเยอะนะลูก
โอ้ น้ำตาแตกสู้เขา โอ้ลุงนี่สุดมาก โอ้น้ำตาไหลเลยโอเคใครที่มีผลไม้เปรี้ยวอีกนะครับคอมเมนต์ให้พี่เสือหน่อยนะว่ามีอะไรอีกบ้างนะที่มันเปรี้ยวนะครับไว้ต่อ EP ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะสรุปกันว่าวันนี้จะให้อันไหนเปรี้ยวสุดเดี๋ยวพี่บอยมาชิมก่อนบอยชิมอย่างละเม็ดพอ
ง่าย
มา
สวัสดีครับผมบอยนะครับลองอันนี้เบิ่งก่อนเห็นไอเสือบอกว่ามันบ่แซ่บไอ้มันบ่ส้ม หมักกระทันหมักกระทัน
ทุกคน มากระทัน
แม่นแล้ว
วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอีสานวันละคำนี่บักกระทันนะครับผม
หมักกระทันหน่อยหวาน
โอ้โหโดนหลอกขายครับทุกคน
แม่นหมักกระทันแล้วก็บักย่อมครับบักย่อม
บักยมครับบักยม มะยมนะครับมะยมเดี๋ยวพี่จะแปลไทยนะทุกคนนะ โหโอ้โห
บักย่อมสมครับใจแซ่บ
เฮ้ยคุณท้องหรือเปล่าครับคุณกินไม่เปรี้ยว
ผมท้องหลายนะหลายโดนแล้ว
หมายถึงเมียคุณอะ
เมียไม่มีครับ
ไม่มีนะโอเค โอเคต่อไปครับเป็น
เอาครับมาขาม
มะขามอ่อน
แม่นถ้าจะกัดตรงมาถึงพี่แก
นี่ โอ้
แซ่บต่อไปถ้าจะกินหมกม่วงหมักม่วง
เบา
ถ้าจะกัดแบบบ่จิ้มกัน
เสียงน่าดังกรึบดังกรึบ
จมครับแล้วหันจิ้มหน่อยสิแซ่บ
นี่
เขาคุยดิ ขี้แตก
โอ้โหไหนใครคิดว่าอะไรเปรี้ยวสุดนะคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อย
แซ่บต่อไปอันสุดท้ายตะลิงปิงไม่แรงห้าจีบจิ้ม
โอ้ยคำเดียว
จม <laughs> ต่อไปแบบจิ้ม เปรี้ยวขึ้นหูดัง <laughs> แซ่บครับแซ่บครับผมมากินของส้ม
อันไหนเปรี้ยวสุด
ตะลิงปิง
ตะลิงปิงอันดับ2
มะยม
อันดับ3
มะม่วง
อันดับ4
มะขาม
อันดับ5ไม่มี
<laughs> ไม่มีเปรี้ยวนะว่าไม่เปรี้ยว
พี่เสือนะครับให้ตะลิงปิงอันดับที่1นะเปรี้ยวที่สุดนะครับผมรองลงมาสูสีอะ เอาเป็นมะม่วงเบาแล้วกันอันดับ2เป็นมะม่วงเบาอันดับ3เป็นมะขามอันดับ4เป็นมะยมอันดับ5ก็ไม่มี
ไม่เปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยวนะครับผมทุกคนใครนะครับผมคิดว่าผลไม้อะไรนะที่เปรี้ยวที่สุดในชีวิตสำหรับตัวเองนะครับคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน EP ต่อไปนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปขี้ก่อนครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย